แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ ต่อตอนที่เก้านะครับ ตระกูลฉินปิดประตูมาหลายวันแล้วแฮะ ถ้าเจ้าฉินเฟยไม่ออกมา ท่านเฉินจะต้องโกรธมากแน่ๆ พี่ชาย จะมาอยู่นี่ได้ยังไง ถ้ามันออกมาจากทางหน้าประตูล่ะ ไม่ต้องห่วง ข้าให้คนคอยดูไว้แล้ว ในตอนนี้พวกตระกูลฉินคงไม่ยอมออกมาจากบ้านง่ายๆแน่ เราควรทำยังไงกันดี แล้วเราควรทำไงกันล่ะ เฮ้ย ข้ามีทางออกแล้ว อะไรเหรอ เราก็แค่เข้าไปขอโทษพี่ใหญ่เรื่องที่เราทำผิดไปจากนั้น ก็หลอกให้มันปกป้องลูกชายโดยส่งตัวเฉินเฟยไปที่เมืองเทียนจิน จากนั้นก็จะเป็นเวลาของท่านเฉินที่จะได้แสดงผลงานแล้ว ฮ่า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 เป็นความคิดที่ไม่เลว ไปกันเถอะ ปิงปูมเอ๊ะอันตรายทุกคนหนีลงไปในน้ำ อ่าช่วยข้าด้วย เฮ้ยทุกคน รีบไปเอาถังน้ำเร็วเข้า อืม เปิดเส้นเลื่อนที่เก้าเอื้อคนธรรมดาที่ผ่านศิลปะการต่อสู้ และทั้งเตรียมพร้อมที่จะเข้าไปถึงระดับพลังยักษ์สำหรับข้ามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ข้าต้องการใช้เทคนิคเปิดชีพจรทั้งของจักรพรรดิอูเพื่อเปิดพลังทั้งเก้าที่ซ่อนตัวอยู่ในร่างกาย มามามาลงไปในน้ำ เอ๊ะ ข้างนอกเกิดเรื่องอะไรขึ้น แปงเอ๊ะ ตูมเปรี้ยงเปรี้ยงตูม นี่คือการปลุกวิญญาณ ชิงเอ๋อ อิงเอ๋ออิงเอ๋อเธออยู่ที่ไหนกัน เอ๊ะตูมเอ๊ะอิชีลูกชาย เป็นไรไหม มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ท่านพ่อ นี่เป็นพลังของอิงเอ๋อที่ตื่นขึ้นมาครับ อะไรนะ พลังของอิงเอ๋องั้นเหรอตูมเปรี้ยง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  ฉันได้ยินว่าที่บ้านตระกูลฉินโดนทำลายโดยสายฟ้าผ่าลงมา จริงเหรอ ข้าไม่รู้ว่าตระกูลฉินทำอะไรไป แต่ที่แน่ๆ คือฉันเห็นฟ้าแยกออกมาจากกัน ตระกูลฉินและตระกูลเฉินนั่นมีปัญหากันอยู่ ฉันคิดว่าตระกูลเฉินได้ของให้ทอช่วยจัดการตระกูลฉินซะอีกทอมใช่ไหม จากสถานการณ์นี้เหมือนกับว่าตระกูลฉินจะโดนโจมตีเลยนะ ท่านอาจารย์เฉิน บ้านของตระกูลฉินถูกทำลายจากสายฟ้า นายเป็นใคร เกิดอะไรขึ้น มีคนทำให้เกิดปรากฏการณ์ ทางท้องฟ้าข้ากลัวว่ามันเป็นการปลุกพลังวิญญาณของประตูที่หก ฉินเช่ยหมายความว่าฉินเฟยปลุกพลังวิญญาณอีกครั้งงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าว่าไม่น่าใช่นะ พลังวิญญาณของเจ้านั่นถูกทำลายไปแล้วไม่มีทางที่จะปลุกวิญญาณได้อีกครั้งหรอก แน่นอนไม่มีบันทึกไหนเลยบอกว่าสามารถปลุกวิญญาณได้สองครั้ง นอกจากฟินเชยแล้วตระกูลเฉินก็ยังมีคน ที่ปลุกวิญญาณได้แน่ดังนั้นมันจะต้องเป็นเทพของตระกูลฉินแน่ๆท่านทูตทั้งสองช่วยไปข้าหน่อย จะไปดูกันว่าเห็นกับตา ในเวลาเดียวกันดินแดนมหัศจรรย์ที่ถูกซ่อนอยู่เฮ้ ฉันรู้สึกได้ นั่นคือการปลุกวิญญาณของน้องสาว เราต้องไปแจ้งหัวหน้า ฟิวฟิว ต่อตอนที่สิบนะครับ ข้าพเจ้าจงอวยพรแก่ครอบครัวของเรา ในช่วงเวลาวิกฤตฉันปล่อยให้ตระกูลเราเรียนรู้วิชาของพ่อมดเสมอ ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดปกติ หืม อา ไม่นะ มันอยู่เหนือการควบคุมแล้ว ตีดี พ่อบอกให้ทุกคนออกมาให้หมด ตอนนี้ข้าต้องใช้ไฟนิรันดร์ เพื่อทำให้จิตใจของเธอมั่นคง ตี ชิงเอ๋อตั้งสติไว้ ดี ชิงเอ๋อ ดูเหมือนสายฟ้าจะหายไปแล้วนะ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ชาย เป็นไงบ้างเจ็บตรงไหนไหม ลูกชิงเอ๋อเป็นยังไงบ้าง พ่อไม่ต้องเป็นห่วงชิงเอ๋อไม่ ต้องทำงานอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เธอสามารถทำอะไรเท่าที่เธอต้องการได้แล้ว ฉันขอโทษเป็นความผิดของฉันบ้านของเราจึงได้ไหม้หมดไปแบบนี้ ท่านพ่อช่วยลงโทษข้าด้วย ที่บ้านโดนทำลายไปมันสามารถสร้างใหม่ได้นะตราบใดที่เธอไม่เป็นอะไรตระกูลเราก็จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง เอ๊ะ บ้านพวกแกกลายเป็น สะพัก พังไปแล้ว เป็นเวลาที่สมควรที่จะทำลายตระกูลของพวกแกจริงๆ พวกแกอยู่รวมกันที่นี่กันหมดเลยแฮะ เหมือนว่าพวกนายน่ะ จะถูกส่งไปยังสวรรค์จริงๆ ครอบครัวเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกแกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยแกนี่ช่างกล้าจริงๆวันนี้ ข้าต้องการให้พวกแกหายไปทั้งหมด แกต้องการแบบนี้สินะ ถ้าแกต้องการจะฆ่าครอบครัวนี้แล้วก็ต้องผ่านฉันไปก่อน เฮ้ยไอ้แกนี่ ท่านพี่ทั้งสอง จะมั่นใจได้เลยว่าเราสามารถจัดการได้แน่ มีพวกเราอยู่เจ้าไม่ต้องกังวลหรอก หืมสองคนนี้แข็งแกร่งมาก พวกเขาคงเป็น ระดับต้นๆของหุบเขาธารน้ำแข็งสินะ ชิง ท่านพ่อไม่ต้องกังวลไปหรอก แค่จัดการเฉินชิงหาน ก็พอแล้ว เปิดเส้นเลือด ดำเก้าขั้นจีแกว่ายังไงนะ สิงโตน้ำแข็งระดับสาม แกว่าแกจะผ่านจะสู้ทั้งเก้าไปแล้ว แต่ถ้าไม่มีพลังวิญญาณมันก็ไร้ประโยชน์ มวยสิงโตน้ำแข็งจริง อ่อนหัด ความแข็งแกร่งของสิงโตน้ำแข็งน่ะแข็งแกร่งกว่าเยอะ งั้นเหรอ ชิงไฟนิรันดร์เอ๊ะวิญญาณของแก ตื่นขึ้นมาแล้วงั้นเหรอ กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ด้วยนะครับ